เชิญเชิญเชิญ
เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องจากคนที่ส่งมาเขาชื่ออีเมลว่าคุณมิลินนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณยายเขาเล่าให้ฟัง
อืม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ30ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณยายของคุณมิลินแกก็เพิ่งเกษียณจากงานแกก็เลยว่างคนแถวบ้านก็เลยชวนคุณยายว่าไปทำงานดูแลผู้สูงอายุกันไหม
อืม ครับ
และคนที่ยายจะต้องไปดูแลแกชื่อว่ายายสอน
อืม
เป็นอัมพาตค่ะ คุณยายก็จะมีหน้าที่ดูแลยายสอนเนี่ยสลับกับพี่เมย์ที่เป็นญาติของยายสอนอีกทีหนึ่ง
ครับ
มีวันหนึ่งยายสอนแกเกิดอาการทรุดหนักทำให้แกต้องไปแอดมิทที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วห้องที่แกพักฟื้นเนี่ยเป็นห้องพิเศษค่ะพี่
ครับ
เดี๋ยวจะอธิบายห้องก็คือพอเราเข้าห้องไปปุ๊บด้านขวาจะเป็นหน้าต่าง
อืม
ด้านซ้ายเป็นห้องน้ำเตียงคนไข้อยู่ตรงกลาง
อืม อ่าเฮ้ยเตียงอยู่กลางห้องเหรอ
ใช่เขาบอกแบบนี้
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของ โซฟาของคนเฝ้าอ่ะ
อ๋อ
ก็จะอยู่ถัดไป
อ๋อโอเคเข้าใจละ
อ่า
คือบางทีเข้าไปห้องพักคนไข้อ่ะใช่ส่วนมากเตียงจะอยู่ตรงกลางถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเออเออเออ
อืม แล้วก็ส่วนโซฟาที่คนจะต้องดูแลเนี่ยก็จะอยู่ถัดไปอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ยายแกจะต้องเฝ้าคืนแรกค่ะพี่
ครับ
แกก็นอนเฝ้าตามปกติจนเวลาผ่านไปถึงประมาณตีสอง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณยายแกนอนอยู่แกก็ได้ยินเสียงคนเรียกเบาๆนะว่ายายเป็นเสียงผู้ชาย
อืม อืม ครับ
แต่เสียงเนี่ยมันดังมาจากตรงนอกหน้าต่างข้างนอกอะค่ะ
อืม
แกก็เลยลืมตาแล้วก็มองออกไปที่นอกหน้าต่าง ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยด้วยความที่ผ้าม่านมันแง้มอยู่เขาก็เลยเห็นเงา
อืม อืม
ว่ามีคนยืนอยู่
อืม
แล้วก็เหมือนกำลังส่องเข้ามา ด้วยความที่คุณยายเนี่ยเป็นคนที่ขี้กลัวเรื่องพวกนี้มาก
ครับ
พอแกเห็นแบบนั้นปุ๊บแกก็เลยรีบพลิกตัวเองอะค่ะพี่ไปนอนคว่ำกับโซฟาแล้วก็แกล้งทำเป็นไม่เห็น
อืม ครับ
สักพักหนึ่งแกก็เริ่มรู้สึกตัวว่าแกขยับตัวไม่ได้ แต่แกยังได้ยินเสียงเรียกอยู่สักพักหนึ่งเสียงที่เรียกว่ายาย
อ่า
ยายเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆยายแกกลัวมากแกก็เลยพยายามสวดมนต์นะพี่แต่ว่าเวลาคนที่เขากลัวแล้วเขาจะสวดมนต์แบบถูกๆผิดๆอะค่ะ
อ่า ครับ อืมอืม
มันทำให้มันไม่ได้ผลไงแล้วเสียงเรียกยายยายมันก็ยังดังอยู่แล้วก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ อืม
ตอนนั้นเนี่ยคุณยายบอกว่าแกรู้สึกว่าเหมือนมีคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆโอบตัวยายแก
อืม
กระซิบข้างๆหูว่า ยาย ยายเห็นผมใช่ไหม
เฮ้ย
ตอนนั้นยายกลัวมากค่ะพยายามนึกถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อธิษฐานในใจว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
พอผ่านไปสักพักหนึ่งแกเริ่มหลุดได้ละ
ครับ
แกก็เลยรีบพลิกตัวกลับมา
อืม
ทีนี้เนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่คิดไง
ครับ
ปรากฏว่าแกเห็นชัดเจนเลยว่า มีร่างผู้ชายตัวดำ ร่างใหญ่
อืม
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียว
ครับ
ยืนอยู่ข้างๆแต่ที่น่ากลัวมากกว่าก็คือ
อืม
ร่างนั้นไม่มีหัว
อืม
แล้วก็สักพักหนึ่งร่างนั้นก็หายวับไป
อืม
พอสักพักเนี่ยคุณยายแกสติเริ่มกลับมาแล้วแกก็เลยรีบเดินไปที่เตียงของยายสอนนะคะที่นอนอยู่บนเตียง
ครับ อืม
แกพยายามเรียกยายสอนยายสอน แต่เรียกเท่าไหร่ยายสอนแกก็ไม่ตื่น
อืม
ยายแกกลัวมากเลยแกก็เลยวิ่งออกจากนอกห้องไปที่ห้องพยาบาลค่ะ
ครับ
พยาบาลเห็นยายแกวิ่งหน้าตาตื่นมาปุ๊บก็เลยถามว่ายายเป็นอะไร
อืม
ยายก็เลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้ฟัง พอพยาบาลได้ยินเรื่องทั้งหมดปุ๊บแกก็เลยบอกว่าให้ยายนั่งพักอยู่ในห้องพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเช้าก็ค่อยกลับไปที่ห้อง
ครับ
แล้วพอจนถึงเช้าวันนั้นปุ๊บคุณยายแกก็เลยลาออกจากงานนี้ทันที
อ่า
แต่แกไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะคะ พอเช้าวันถัดมาอีกวันหนึ่ง
ครับ
พี่เมย์ที่จะต้องสลับกับยายแกดูยายสอนนะคะก็มาหายายถึงบ้านเลยพี่
อืม
แกบอกว่าเนี่ยเมื่อคืนน่ะตอนที่พี่เมย์กำลังนอนเฝ้ายายสอนอยู่มีคนมาหายาย
อืม
ยายก็เลยถามว่าใคร
ครับ
พี่เมย์ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้ชายตัวสูงๆมายืนอยู่ตรงหน้าต่างห้อง
อืม
แล้วก็ถามว่ายายคนเมื่อวานไปไหน
เอา
พี่เมย์ก็เลยบอกว่ายายกลับบ้านไปแล้ว
ครับ
พอได้ยินแบบนั้นปุ๊บผู้ชายคนที่ถามก็เดินหายไปจากตรงหน้าต่างเลยค่ะ
อืม
พอได้ยินดังนั้นคุณยายก็เลยรีบไปทำบุญให้ผู้ชายคนนั้นแล้วก็ตั้งแต่นั้นยายก็ไม่กล้าไปนอนโรงพยาบาลอีกเลย
อันนี้ไม่ต้องหาที่มาที่ไปใช่ไหม
ไม่ต้องเพราะว่าโรงพยาบาลมันมีอยู่แล้ว
แต่เจอแบบเฮ้ยแล้วเขาต้องการอะไรวะ
เขาก็คงคือมันเหมือนผีทั่วไปที่เราเคยได้ยินว่า
อ่า
เขาจะสงสัยแล้วเขาก็จะแบบประหลาดใจเวลามีคนเห็นเขา
อืมอืมแล้วก็มีการมาตามด้วยนะ
ใช่ อาจจะแบบรู้สึกถูกชะตาหรืออะไรอย่างนี้ที่แบบรู้สึกว่าคนนี้เห็นเขา
เออ ไม่เอาไม่เอาไม่ถูกชะตาอย่างนั้น
ไม่ควรเดินมาใกล้ขนาดนั้นด้วยจริงๆ
เอ อคือเจอกันแค่มาเพียงพบเพื่อผ่านดีกว่า
เพราะเพื่อเพียงผ่าน
เออไม่ต้องมาตามแบบว่าเฮ้ยเมื่อวานคนเมื่อวานหายไปไหน
<laughs>
ยังจะตามมาอีก
แกคงถูกชะตา
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าโรงพยาบาลน่ะ
<laughs> ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ผมว่ามันก็น่ากลัวแหละ
ใช่แต่หนูไม่ชอบตอนที่เขาเรียกยายยายเห็นผมใช่ไหมไม่ต้องถาม
อืม เหมือนเอาแบบเพื่อความชัวร์ไง
อืม
คือถ้าเห็นเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้ายายเห็นเนี่ย
อืม
ยายทำบุญให้ผมหน่อยสิ
อาจจะอยากต้องการสื่อสารอะไรบางอย่าง
เออนะครับเขาอาจจะต้องการเพียงแค่นั้นไง
อืม ค่ะ
นะครับแต่อย่างที่บอกว่าไอ้การปรากฏตัวของผีเนี่ยอย่างที่เราเรียกกันว่าผีนะ
อืม
เขาอาจจะไม่รู้ตัวไงว่า ตอนที่เขาปรากฏตัวเขาปรากฏตัวในรูปแบบไหนอย่าลืมว่าเขามองไม่เห็นตัวเอง
อืม อืม
ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นนะคือ
เพราะมันไม่มีเงา
ผีไม่สามารถมองเห็นตัวเองในกระจกได้ตามความเชื่อก่อนเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าลักษณะของตัวเองนะเป็นยังไง
อืม อืม
ไอตอนปรากฏตัวมันอาจจะเป็นการปรากฏตัวในตอนที่เป็นจิตสุดท้ายของเขา
ค่ะ
ตอนที่เขาเสียชีวิตล่าสุดเขาเสียชีวิตแบบไหนเขาก็ออกมาปรากฏตัวแบบนั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของเขาเขาไม่รู้นี่ว่าร่างกายเขาเป็นยังไงหน้าตาเขาเป็นยังไงตัวเขามีเลือดออกตัวเขาตาโบหัวเขาไม่มีหรือว่าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
อืม อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้สิ่งเดียวที่เราทำได้
ค่ะ
คงหนีไม่พ้นเรื่องของการทำบุญ
อืม
อุทิศส่วนกุศลให้กับเขา
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราพึงจะทำได้คนปกติอย่างเรานะ รักษาตัวเองให้แข็งแรง
อืม
จะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล โอ้โหจบสวยจบหล่อมาก
ค่ะ อืมอืมอืม
เรื่องนี้ก็หาทางลงของมันได้นะครับนั่นคือเรื่องจากเมลฮะที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com อย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการนั่นแหละครับ